แท็บ member ของเราในเดือนนี้ผมขอขอบคุณคุณพจน์วิสนภูคุณ Resident Evil สถานอาศัยแห่งความชั่วร้าย คุณ How to Fighter คุณชนานันท์คุณสิทธิโชค คุณ Black Cat Slider คุณดาร์คโคไลซอน คุณสัตสินิพา คุณแวมไพร์ไอเอ็กคุณปกป้อง คุณสุทธิพงศ์คุณอนาวิน และคุณนภัสมากที่สนับสนุนเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel ในคลิป Vanguard Zero วันนี้ยังอยู่กับนารุคามิอีกแล้ว คือถ้ามึงบอกว่าพี่ทำไมคลิปนารุเยอะจังมึงอวยเหรอเออกูอวยนะครับกูพูดตรงๆเลยกูชอบแค่นั้นเอง <laughs> ก็เป็น clan รักแล้วกันนะครับ ก็ชอบแหละ แล้วก็รู้ว่าวิธีการจัดมันจัดได้หลายรูปแบบ แล้วก็ด้วยความที่ว่าตอนแรกไม่คิดว่า promo มันจะออกมาเร็ว แล้ว promo มันออกมาเร็วด้วยก็เลยเออจัดได้หลายแบบ วันนี้ครับจะเป็นตัวหนึ่งที่เรียกว่าสำหรับคนที่เป็นสายเสี่ยงโชคน่าจะชอบตัวนี้กันนะครับ กับนารุคามิเป็นสาย Brawler แล้ว แต่เป็น sub สายที่ชื่อว่าไวรัสนะครับ ไม่ใช่ไวรัสนะไม่ใช่ไวรัสที่เป็นทำลายนะไอ้นี่ไวรัสนะครับ ตัวไวรัสเองนะครับผมนะเดี๋ยวมาค่อยมาพูดแล้วกันว่าทำอะไรได้อ่ะมาดูทั้งหมดโครง deck กันก่อนครับโครง deck คล้ายๆ deck ที่แล้วเลยนะครับตัวเริ่มเป็นไซชินหรือเป็นตัวใหม่ก็ได้ของ Brawler แต่อันนี้ deck นี้ขอ recommend เป็นไซชินมากกว่าตัวนั้นเยอะๆเลยนะ ถึงจะบอกว่าตัวเองชอบไซชินแต่ว่า deck นี้จะค่อนข้าง recommend เป็นตัวนี้ เพราะว่า deck นี้ไม่ได้ยิงหนักเหมือน ตัวช็อกกันโบนะครับหรือไม่ได้ตีหน้าล้วนเหมือนตัวของ Big Bang นะครับ deck นี้จะเป็น deck เสี่ยงดวงนะครับต่อมาจะเป็นตัวที่เห็น retire หรือ rear guard ฝั่งตรงข้ามตกนะครับถูก retire ออกไปก็จะบวก 3,000 นะครับตีตกก็บวกนะ PG นะครับของ Eraser วงเล็บ Eraser เท่านั้น 4 ใบ แล้วก็ Desert Gunner เกรด1ครับ3ใบ Phoenix 3ใบ อันนี้ของเก่านะ แต่เป็นแค่หัว rare น่าจะ craft กันได้ไม่ยากนะครับ มาที่เกรด2ครับก็จะเป็นตัวตี hit หงาย dam นะครับ3ใบ ตัว mage ของสกายบีด3ใบนะครับ ตัวเมื่อเห็นเข้าสู่ภาพ Legion นะครับ counter blast 1ยิงแถวหน้า 3 ใบ แล้วก็จะมีตัวตี 12 ครับ ติด Brawler 4 ใบ ซึ่งจัดง่ายมากๆ อันนี้นะครับ อันนี้จะเห็นว่าถ้าเกรด1กับตัวเริ่มเนี่ยใกล้เคียงกันทุก deck เลยนะ แต่ว่าพอมาเกรด2เนี่ยก็จะมีตัว main 3 ตัวไว้หงาย dam สกายบีดนี่ก็จะขึ้นขึ้นลงลงตาม deck ที่ใช้นะครับ แล้วก็ตัวไอตัวเนี้ยจะอยู่ประมาณ 3 ตัวเลยนะครับ และสุดท้ายก็จะสลับจริงๆ มันจะสลับแค่สกายบีดกับตัวที่จะมาเสริมตรงนี้ แต่อันเนี้ย deck เนี้ยมันจำเป็นว่าต้องใส่ตัว T12 4 ใบนะครับ มันถึงจะโอเคนะ ก็เลยใส่ไว้ 4 ใบเลย เกรด3ก็จะมีในส่วนของสกายบีดครับ 4 ใบ แล้วก็จะมีตัวไวรัส 4 ใบนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวที่ไว้เล่นกับสกายบีดนะครับ ไว้หาสกายบีดนะ 4 ใบ วิธีการใช้ก็แค่มาหาสกายบีดนั่นแหละนะครับ เราไม่อยากใส่ Legion เยอะไปกว่านี้แล้ว มันก็แน่นพออยู่แล้ว สุดท้ายใส่อะไรก็ได้ครับใบหนึ่งนะ นี่เราติดไว้เป็นวอร์มิเลียนเฉยๆว่าเออกูจะใส่นี้แต่ว่าอะไรก็ได้ trigger draw 9ครับ Q4 นะ ก็ไม่หลุดจาก loop นี้แล้วง่ายๆหรอกสำหรับ deck นี้ วิธีการเล่นของ deck นี้ครับ มาดูกันที่ skill ของ ตัวไวรัสนิดนึงนะครับ ไวรัสเองนะครับมัน cover กับไวฟิสนะครับ ตัวเนี้ยเวลามันถ้าเขาอยู่ในสภาวะ Legion ถ้ามันเช็คได้ตัวที่ชื่อเหมือน van สามารถ counter blast 1ได้บวกหมื่นบวกคินะครับจนจบ turn คือถามทำยังไงพี่ counter blast ตัวชื่อเหมือน van ต้องเช็คได้มันหรอเปล่าครับ ถ้ามันอยู่ใน Legion ก็คือเช็คได้มันหรือ mate มันก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าเช็คเจอมันก็จะบวก counter blast 1บวกหมื่นบวกคิจากมันตี 20,000 ก็ได้เป็น 30,000 2คินะครับนะตัวนี้นะครับมันก็สำหรับวิธีการเล่น deck มันเนี่ยก็เล่นเหมือนกับ deck อื่นๆนะครับไม่ได้มีอะไรมาก แค่ว่าพอยืนเกรด3เนี่ยจะยืนเป็นไวรัสเลย หรือยืนเป็นสกายบีดก็ได้ แต่ถ้าเล่นจริงๆอ่ะเราจะ recommend ว่าให้ยืนสกายบีดก่อนทุก deck อ่ะเราจะ recommend ว่ายืนสกายบีดก่อนเพราะว่าสกายบีดมันกิน cost 0นะครับมันแค่ Legion เก็บของได้มันกิน cost 0ไอตัวไวรัสเนี่ยถามว่าตอนไหนถึงน่าเล่น ไวรัสอาจจะต้องเล่นตอนที่กองเราเหลือน้อยนิดนึงนะครับพอกองเราเหลือน้อยอย่างเงี้ยเราต้องมีเรียกว่าเวลา Legion อ่ะเราพยายามเก็บตัวมันเข้าไปเรื่อยๆ ถ้าตก dam ก็ถือว่าซวยถ้าขึ้นมือก็พยายามเอาลงเลือกคอทับแล้วก็ไปแล้วก็ Legion เก็บเข้าไปก็ได้นะครับยิ่งการ์ดเหลือน้อยเท่าไหร่และยิ่งมีตัวที่ชื่อเหมือน Vanguard เยอะเท่าไหร่ในกองเนี่ยตัวเนี้ยก็จะ ง่ายในการเล่นเท่านั้น แต่ไม่ได้โหดนะไม่ได้บอกว่าโหดบอกว่าง่ายเฉยๆนะครับเพราะว่าในช่วงปลายเกมเนี่ย ในช็อตการใช้ของไวรัสอ่ะมันจะเป็นช็อตประมาณว่าถ้าเช็คเจอตัวมันเอง counter blast 1บวกหมื่นบวกคิเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์แบบ surprise motherfucker นะครับถ้ามันเช็คเจอ2ใบเนี่ยเขาสามารถ counter blast 2บวกหมื่นบวกคิมันกลายเป็น บวก20,000บวก2คิได้นะครับซึ่ง ไอตัวเนี้ยมันเน้นกับการเล่นกับดวงนิดนึง ถ้าใครอยากเล่นเนี่ยตัวใครอยากเล่นแบบวัดดวงอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ โดยเจ้าตัวเนี้ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งนะ ถ้าจะเล่นสายนี้คือ ตัวที่หายากระดับ triple rare มันคือแค่สกายบีดไง แต่พอเป็นตัวของไวรัสอ่ะมันเป็นแค่ double rare นะครับ มันไม่ต้องหาอะไรมาก deck มันจะอุดมไปด้วย double rare หมดเลย ถ้าสังเกตนะ จะมีแต่สกายบีดตัวเดียวที่เป็น triple rare นะครับ แล้วก็ โดยตัวส่วนใหญ่ของ Legion ของนารุคามิอ่ะมันจะเป็น triple rare หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นบิ๊กแบงช็อกกันโบหรือว่าสกายบีดนะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งครับที่เอามาเล่นได้แต่ว่าเอาจริงๆนะ condition ในการเช็คเจออ่ะอันนี้ก็ต้องลุ้นกันนิดนึง มันไม่ได้ติดง่ายนะ แต่ถ้าติดเนี่ยมันก็โอเคพอสมควรและการเช็คเจอถ้าสมมติเช็คเจอตัวเกรด3ตัวมันเองเนี่ย มันก็เรียกได้ว่ามันจะได้ 5,000 ด้วยเพราะมันเป็น trigger ด้วยไงนะครับ มันก็จะมีอะไรที่ได้ work กว่าชาวบ้าน วิธีการเล่นก็จริงๆก็เหมือนแค่ทั่วๆไปนั่นแหละนะครับ แค่ยืนมาช่วงหลังยืนเป็นไวรัสแค่นั้นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับ deck นี้ ถ้าของมันครบกว่านี้อาจจะทำเป็น deck มาเล่นให้ดูนะ ตอนนี้ยังขาดไวรัสอีกตัวหนึ่งแล้วขาดสกายบีดอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับผมประมาณนี้ผมสำหรับคลิปนี้ครับ ถ้าชอบกดไลค์ตามกด subscribe ลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆจากช่องเรานะครับผมนะ แล้วก็ใครอยากหนุนช่องเราครับพี่เดือน35 บาท สามารถสมัครเป็น Trap Member ได้ฝากร้านเราด้วย TRAP Shop ครับผมฝากแฟนเพจเราด้วย VFT by TRAP Channel วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผม สวัสดีครับ